จริงเด้อมันได้มงเดียวแล้วมันก็โควิดมาเลยอ่ะ
หันมาทั้งตัว อ่า อันนี้คือจะไปส่งใช่ไหม
อันนี้เป็นแยกต้องขายเป็นสองร้อย เดี๋ยวประมาณที่ มา
ทำยังไงเห็นป่ะนะ
ใคร
พี่นกไม่ได้มาด้วย มึงไปยังวันนี้โอ้โหผมมาตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็ไม่เห็น
จะขับรถมาตั้งแต่เช้า
แดดขนาดนี้
เออ
เซ็กซี่สวย
ลมแรงดีว่ะ
แล้วก็แล้ว
แล้วก็มีไข่แดงเค็มใช่ไหม
ใช่ เรื่องนะคะ น้องเขารักหนู นะ
เขาไม่มีรับน้องอ่ะ
เขาก็
เยอะที่สุดในมันในสามโลก
ได้อย่างได้แล้วใช่ไหมเรียกแกะแกะแกะแล้วแกะหางก่อน
ว่า
ขอทิชชู่หน่อยได้ไหม
ไม่แต่จะจูเปียก
เดี๋ยวตรงไหนก็ขวาง
เออ
จริงๆเลย
โอเค
ปิดให้สุด
หมายเลขหนึ่งยำรวมทะเล ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ค่ะ
หมายเลขสอง ยำกุ้งสด อะไรดีกินก็ว่าดี
หมายเลขสามยำหมูยอ ใครไม่หยุดหมูยอหยุดค่ะ
หมายเลขสี่ยำไข่แดงเค็มอ้าวฉันลองกินเลย
หมูทอดที่ว่าการฉันโดนงูรัด
อ่า น้องครับทำไมถึงอ่ามาเปิดร้านยำแล้วก็ความเป็นมาเป็นไปยังไงครับลองเล่าให้ฟังหน่อยครับ
อ่าจริงๆอิงทำงานนะคะอยู่ที่พัทยาก็คือเป็นนางโชว์อยู่ที่เรือเหล็กแล้วก็มาเจอพิษ โควิด แล้วก็พวกเราก็หยุดงานกันกับเพื่อนๆหลายๆคนเนี้ยค่ะก็หยุดงานก็เลยได้มารวมตัวกันว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรดีเราแบบ
อืม
ตอนนั้นมันก็ตกงานนะพี่มันไม่มีงานทำเราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็เลยคิดว่ามาเปิดร้านยำกันดีกว่า
อืมทำไมถึงตั้งชื่อว่าที่ว่าการยำนะครับ
มันอ่าร้านเราอะค่ะตั้งอยู่ที่หน้าว่าการอำเภอเราก็เลยตั้งชื่อว่าร้านที่ว่าการยำก็จำง่ายด้วยอะไรเงี้ย
อืม มีเมนูอะไรที่แบบลูกค้าสั่งบ่อยๆอร่อยอร่อยครับลองแนะนำหน่อยครับ
จริงๆร้านเราก็อร่อยทุกเมนูนะคะแต่ว่าที่เด็ดๆเลยที่ลูกค้าจะสั่งบ่อยๆก็จะเป็นกุ้งยำกุ้งสดยำกุ้งสุกยำหมูยอแล้วก็รวมทะเลประมาณเนี้ยค่ะ
อืมอร่อยทุกเมนูเลย
อร่อยทุกเมนูค่ะ
แล้วถ้าเกิดโควิดมันหมดละ ต้องกลับไปโชว์ไปแสดงเหมือนเดิมใช่ไหม
ก็จะกลับไปค่ะแต่ว่าร้านเราก็ยังจะเปิดอยู่ค่ะ
ยังเปิดอยู่
ใช่ค่ะ
ถ้าหากว่าใครอยากจะมาอร่อยอะไรยังไงลองแนะนำครับว่าจะจะสามารถติดตามติดต่อได้ที่ไหนครับเพจ Facebook หรือว่าเบอร์โทรครับ
ค่ะจริงๆก็สามารถติดต่อได้นะคะผ่านเพจของเรานะคะที่ว่าการยำนะคะหรือว่าจะมาที่หน้าว่าการอำเภอคลองลานก็ได้ค่ะสามารถ search ที่ว่าการอำเภอคลองลานแล้วก็ร้านเราจะอยู่ตรงข้ามกับร้านที่ว่าการอำเภอคลองลานเลยค่ะ
อร่อยแน่
อร่อยแน่นอนค่ะ
รับประกัน
รับประกันค่ะ
จากใจฝีมือของอ่า นางโชว์ แน่นอนใช่ไหมคะ
แน่นอนค่ะ